สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน คุณครูชื่อคุณครูศิรินันท์ นิยันตัง ครูสาวนะคะ ประจำห้องอัจฉริยะค่ะ โรงเรียนอนุบาลทับมา สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลทับมาค่ะ สัปดาห์ที่ ยี่สิบเจ็ด หน่วยการเรียนรู้เรื่องผักผลไม้ เด็กๆไปเรียนรู้กันเลยนะคะ
ผักคือผลิตผลทางพืชสวนนะคะเด็กๆ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นพืชล้มลุก มีเพียงบางชนิดที่เป็นพืชยืนต้นนะคะ และเป็นไม้เนื้ออ่อน ส่วนที่เรานำมาใช้บริโภคเป็นอาหารนั้นจะเป็นส่วนรากนะคะ ลำต้น ใบ ดอกอ่อน เมล็ดอ่อน ผลแก่ หน่อ เนื้อของพืชตรงส่วนต่างๆ ดังกล่าวนำมาบริโภคเป็นผักนั่นเองค่ะผักก็จะมีลักษณะและสีที่แตกต่างกันไปตามแต่ละชนิดของผักค่ะ อย่างเช่นแตงกวานะคะ จะมีรูปทรงกระบอกนะคะ แล้วก็มีสีเขียวนะคะ แล้วก็ถั่วฝักยาวนะคะ ก็มีลักษณะเป็นฝักยาวๆนะคะ และก็มีสีเขียวเช่นเดียวกันค่ะ แครอทนะคะก็จะเป็นรูปทรงกระบอกนะคะ แล้วก็ลักษณะสีก็จะเป็นสีอะไรคะเด็กๆ สีส้มใช่ไหมคะผักคะน้านะคะจะมีลำต้นเดี่ยวค่ะ ลักษณะจะมีใบกว้างใหญ่นะคะ ก้านใบจะยาว และมีสีเขียวนวลค่ะ ผักแต่ละชนิดก็จะมีรสชาติเปรี้ยว รสชาติเผ็ด รสชาติฝาด และรสชาติขมนะคะ รสชาติเปรี้ยวอย่างเช่นมะนาว ใบชะมวงนะคะ ผักที่มีรสชาติเผ็ดนะคะ อย่างเช่นพริก ขิง ข่า ตะไคร้ กระเทียม หัวหอมแดงค่ะ ผักที่มีรสชาติฝาดนะคะ อย่างเช่นดอกแครค่ะ แล้วก็ยอดกระถินนะคะ ผักที่มีรสชาติขมนะคะ อย่างเช่นสะเดา มะระ ชะอมค่ะ ก่อนที่เด็กๆจะนำผักแต่ละชนิดมาประกอบอาหารนะคะ เด็กๆควรล้างผักให้สะอาดนะคะ เพื่อชำระล้างสิ่งสกปรกที่เกาะตามผักค่ะ ผักเป็นอาหารที่อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุต่างๆนะคะ เด็กๆ เด็กๆจำเป็นต้องรับประทานผักด้วยนะคะ และผลไม้ก็มีประโยชน์มากมายเช่นเดียวกันกับผักค่ะซึ่งเป็นแหล่งของวิตามินและแร่ธาตุชนิดที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ มีคุณสมบัติของการเป็นแหล่งใยอาหารนะคะ เด็กๆ ยังช่วยให้ระบบการย่อยระบบการขับถ่ายทำงานได้อย่างดีอีกด้วยนะคะ รูปทรงและสีของผลไม้ก็จะแตกต่างกันออกไปตามแต่ละชนิดนะคะ อย่างเช่นแตงโมนะคะ ลักษณะเป็นผลกลมนะคะ มีเปลือกเขียวเข้มนะคะ แล้วแต่ละสายพันธุ์นะคะ บางสายพันธุ์ก็จะมีเปลือกสีเหลืองนะคะ ภายในด้านในของแตงโมก็จะมีเนื้อสีแดง รสชาติหวานค่ะเรียนนะคะก็จะมีผลลักษณะเป็นรูปทรงรีและทรงกลมนะคะ รอบๆผลทุเรียนนะคะ ก็จะมีเปลือกทุเรียนมีหนามแหลมนะคะ เมื่อผลแก่ก็จะมีสีเขียวนะคะ เมื่อสุกแล้วก็จะมีสีน้ำตาลอ่อนนะคะ ด้านในนะคะก็จะนิ่มนะคะ กึ่งอ่อนกึ่งแข็ง มีรสหวานค่ะ เงาะนะคะ มีลักษณะผลโดยทั่วไปจะมีผลกลมรีนะคะ เปลือกผลอ่อนมีสีเขียวนะคะ และผลแก่มีสีแดง และมีเส้นขนสีแดงรอบๆผลนะคะ ในผลเนื้อจะมีลักษณะเป็นสีขาวนะคะ และมีรสชาติหวานค่ะ องุ่นนะคะเด็กๆ เป็นผลเดี่ยวที่ออกเป็นพวงนะคะ ผลย่อยรูปกลมรีและฉ่ำน้ำนะคะ ผลมีสีเขียว สีม่วงแดง และม่วงดำนะคะ แล้วแต่พันธุ์นะคะเด็กๆ รสชาติมีรสชาติหวานค่ะ ผลไม้ก็มีวิตามินมากมายมีประโยชน์ต่อสุขภาพเช่นเดียวกันกับผักนะคะ ซึ่งเราสามารถนำผักและผลไม้ นอกจากนำไปประกอบอาหารแล้วเรายังมาทำน้ำปั่นผักผลไม้ได้ด้วยนะคะเด็กๆ
นะคะ อย่างเช่นแตงโมเราก็จะนำมาปั่นเป็นน้ำแตงโมปั่นนะคะ แล้วก็น้ำผลไม้ต่างๆที่เรานำมาปั่นได้ด้วยค่ะเด็กๆ
และแครอทเราก็สามารถนำมาปั่นเป็นน้ำผักได้นะคะ ก็จะกลายเป็นน้ำแครอทปั่นค่ะ ที่ได้จากการดื่มน้ำผักผลไม้นะคะ จะช่วยให้เราได้วิตามินต่างๆ อย่างเช่น วิตามินซี วิตามินอี วิตามินเอ นะคะ ทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงสมบูรณ์นะคะ ผิวพรรณภายนอกดูเปล่งปลั่งเป็นธรรมชาติค่ะเด็กๆก่อนที่เด็กๆจะรับประทานผลไม้แต่ละชนิดนะคะ เด็กๆควรล้างผลไม้ให้สะอาดก่อนนะคะ เพื่อชำระสิ่งสกปรกที่เกาะตามผลไม้ของเรานะคะเด็กๆ มาฝึกอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะเด็กๆ watermelon แปลว่า แตงโม Durian แปลว่า ทุเรียนค่ะ Fruits แปลว่า ผลไม้ค่ะ จากที่เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องราวผักผลไม้ ว่ามีลักษณะอย่างไรรูปร่างอย่างไรแล้ว มีประโยชน์อย่างไรกับเด็กๆไปแล้วนะคะ เด็กๆควรรับประทานผักและผลไม้นะคะ เพื่อให้สุขภาพแข็งแรง และรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ด้วยนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ